น่าเอ็นดูมากเมื่อน้องแอบิเกลสู้ชีวิตแต่ชีวิตกลับสู้กลับ มีพ่อยกแม่ยกตั้งแต่เด็กเลยล่ะค่ะสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวคนเล็กของชมพู่อารยาและน็อตวิศรุต โดยเราจะได้เห็นพัฒนาการความน่ารักของน้องเกลเนี่ยอยู่บ่อยครั้ง มีโมเมนต์น่ารักสุดอบอุ่นคู่กับพี่ชายและป้าน้าอาลุงหลายๆคนอีกด้วยล่ะค่ะ กลายเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยล่ะค่ะ และล่าสุดคุณแม่ชมพู่นั้นก็ได้โพสต์คลิปน้องเกลผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นคลิปที่น้องเกลนั้นนั่งอยู่บนโซฟา สักพักน้องเกลนั้นก็ล้มนอนคว่ำหน้าและพยายามจะลุก มีเสียงอ้อแอน่ารักน่ารัก โดยคุณแม่ชมระบุข้อความว่า แต่ชีวิตสู้กลับ ซึ่งก็ทำเอาพี่ๆแฟนคลับที่เห็นเนี่ยต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์เอ็นดูกันสนั่นไอจี
สู้ชีวิตไหมคะ เกินปุยมุ้ย
เรียกได้ว่าน่าเอ็นดูและก็น่าสงสารจริงๆเลยล่ะค่ะหนูเกล และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ